มาดูต่อครับ มหาเถโรว่าพระมหาเถระ จินเตสิ คิดแล้ว อันนี้ก็เปิดมาจนถึงตรงนี้ นี่ เขาก็มีเลขในซ้อนเลขในเหมือนกัน ถึงตรงนี้ อันว่าพระมหาเถระคิดแล้วอิติว่า โอ้โหโอ้ก็อันนี้ก็เป็นสังเวคถะใช้ในความเสียใจโอ้ ภริยังกัมมังอันว่ากรรมอันหนักหรือกรรมอันหยาบเนี่ยภริยังแปลได้สองอย่างหนักหรือหยาบอันว่ากรรมอันหนัก นวกัสสะภิกขุโนอันนี้เป็นชถีพัฒแต่ว่าเราจะแปลหักให้แปลว่าอันคือชถีอนะพิติกตาในกตังอันว่ากรรมอันหนักอันภิกษุผู้ใหม่กระทำแล้วเป็นกรรมบจก แล้วก็ อันนี้เราก็ ใส่ อนุเทโรหรือภิกษุก็ได้โสภิกขุก็หมายถึง พระอนุเถระเนี่ยโสภิกขุพระภิกษุนั้น อาหะกล่าวแล้วอาคันตุกะภิกขุง กะภิกษุผู้จรมาหรือไม่ได้คือกะอาคันตุกะภิกษุ ทิฏฐังนามะชื่อผู้อันตนเห็นแล้ว เป็นวิเศษณะของอาคันตุกะภิกขุงชื่อผู้อันตนเห็นแล้ว <coughs> มู่ตั้ง อันนี้เราจะออกคำว่าสิ้นหรือไม่ออกคำว่าสิ้นก็ได้สิ้นการคู่หนึ่งหรือคู่หนึ่งจะทำเป็นกริยาวิเศษณะหรือจะทำเป็นอาจารย์สายโยคะในทิฏฐังก็ได้กล่าวแล้วกะภิกษุผู้จรมาชื่อผู้อันตนเห็นแล้ว ครู่หนึ่ง ว่า ฉะนั้น ตรงนี้ก็มีอิติซ้อนกันสองตัวว่า ต่อมาว่าท่านมากาสิอย่าได้กระทำแล้วสัมโภคังซึ่งการคบหา มหาเถเรนะสถิงกับด้วยพระมหาเถระ อิติดังนี้ที่อาหะเป็นตัวเปิดอิติดังนี้ที่จินเตสิเป็นตัวเปิด ฉะนั้นเวลาทมันก็อิติศัพท์ก็อาการะในอาหะอิติศัพท์อาการะในจินเตสิ มีสองตัวแต่มันซ้อนกันอยู่ อิตโรปิอนุเทเร อิตโรปิอนุเทโรอันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้จินเตสิคิดแล้ว ก็เหมือนกันตรงนี้ ติซ้อนอิติตรงนี้เช่นกันว่า อโหโอภริยังกัมมังกรรมอันหนัก มหาเถระสะอันพระมหาเถระนี่ก็แปลหักวิพัฒน์เป็นจถีอนะพิเดกตาในกตัง อันพระมหาเถระกตังกระทำแล้ว มหาเถโรขึ้นประธานมาอันว่าพระมหาเถระ กล่าวแล้วอาคันตุกะภิกขุงกับภิกษุผู้จรมาที่ถังนามะชื่อผู้อันตนเห็นแล้วมูตังสิ้นการคู่หนึ่งว่า ต่อมาว่าท่าน มาอากาสิอย่าได้กระทำแล้ว สัมโภคังซึ่งการคบหา อิมินากยกอนุเทเรนะสทิงกับด้วยพระมหาเถระนี้อิติดังนี้อิติดังนี้ สัชชาสัชชาโยอนุการสาธยาย ก็ใส่อโหสิมาคุมภาคก่อน อโหสิ ได้มีแล้ว เตสังเถรานังกะอันว่าการสาธยายได้มีแล้วแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นในวะ หาไม่ได้นั่นเทียว มนสิการว่าการกระทำไว้ในใจหรืออันว่ามนสิการโหสิได้มีแล้วเตสังเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้นนะหาไม่ได้ทำเป็นสองประโยคแต่โหสิมา ช่วยประโยคหน้าหนึ่งตัวจะได้เป็นสองประโยคเตสังให้แปลสองครั้ง เตเถรานพเถระทั้งหลายเหล่านั้นอคมังสุได้ไปแล้วเอกวิหารังสุวิหารแห่งหนึ่งปัจฉิมทิสายะในทิศปัจฉิมวัสสตัจจเยเดือนร่วงไปแห่งร้อยแห่งปี แล้วก็เสนาสนังว่าเสนาสนะเอกังอิวะหนึ่งนั่นเทียวมาปุนิถึงแล้วเตสังเถรานังแก่พระเถระทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็มีประโยคลักษณะมหาเถเรครั้นเมื่อพระมหาเถระปวิสตวา เข้าไปแล้วนิสิเนนั่งแล้วมันจะเกบนเตียงน้อย อิตโรปิ อันนี้ก็ อนุเถโรอันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้ ปาวิสิได้เข้าไปแล้วมหาเถโรว่าพระมหาเถระ สัญชานิตวาจำได้แล้วหรือรู้พร้อมขอไปทิสวาเห็นแล้วตั้ง อนุเถรังซึ่งพระอนุเถระนั้นสัญชานิตวารู้พร้อมแล้วหรือจำได้แล้ว ณอัสถิไม่ได้อ่านแล้วสันถาเรตงเพื่ออันทรงไว้พร้อมอสุนิซึ่งน้ำตาทั้งหลาย อิตโรอนุเถอิตโรปิอนุเทโรอันว่าพระอนุเถระแม้นอกนี้ สัญชานิตวาจำได้แล้วมหาเถรังซึ่งพระมหาเถระแล้วก็แปลไปถามภูตะเนเตหิมี ในตาทั้งหลายอสุปุณเนหิอันเต็มแล้วด้วยน้ำตา แล้วก็จินจตวาคิดแล้วอิติว่าอาหารว่าเราก็เถมินุโข จะกล่าวหรือน้อแล แล้วก็เพิ่มอุทาหุมาตัวหนึ่งอุทาหุ หรือว่าอาหังอันว่าเรา มากเถมิจงอย่ากล่าว อันว่าเราจะกล่าวหรือน้อแลหรือว่าอันว่าเราจงอย่ากล่าวอิติดังนี้ เสร็จแล้วก็คิดต่อไปอีกจินเจตวาคิดแล้วอิติว่า ตั้ง วัจนัง วัจนังมาเป็นตัวประธานอันว่าคำนั้น สัทธยะรูปังเป็นคำมีรูปเป็นคำมีรูป อันควรเพื่ออันเชื่อ อันนี้ควรอายะปัจจัยนี่ใช้อายะปัจจัยอายะปัจจัยอายะปัจจัยใน ฐานะ อาทิตย์ใช้คำว่าควร เอาว่าคำนั้นเป็นคำมีรูปอันควรเพื่ออันเชื่อ โหติมาคุมภาคก่อน โหติ ย่อมเป็น นะหาไม่ได้ คือตังวิเศษณะของวัจนังวัจนังเสกตาในโหติโหติอันบกตุวาโจ สัทไทยะรูปังเป็นวิกตาในโหติ นัสัพก็ปริเสนถะอันว่าคำนั้นเป็นคำเราหนุนคำมาแปลเป็นวิกฤตาเท่านั้น อันว่าคำนั้นเป็นคำมีรูปส่วนอายะตรงนี้แปลว่า อันควรส่วนสัทธะตัวนี้เพื่ออันเชื่อ ย่อมเป็นหาไม่ได้ดังนี้ วันที่ตัวว่า ไหว้แล้วเถรังซึ่งพระเถระ อาหะกล่าวแล้ว อิติว่าเปิดถึงตรงนี้ปเตข้าท่านผู้เจริญอาหารว่ากับผมเหตุวาเที่ยวแล้วปัตตจีวรังซึ่งบาทและจีวรตุมหากังของท่านทั้งหลายวิจริงเที่ยวไปแล้วเอตกัง เอตกังการังตลอดกาลและสิ้นกาลมีประมาณเท่านี้ แล้วก็มีประโยครวบถอนแต่ขอแปลตัวประธานก่อนกินจิอาสา รูปัง หรือยกกำมังมาก็ได้อันว่ายกกำมังมาแล้วกัน อันว่า กรรม อันไม่สมควร อะไร กินจิอาสารุปังกัมมังอันว่ากรรมอันไม่สมควร อะไรอะไร นี่ ไหนไหน เดี๋ยวก่อนนะ อันว่ากรรมอันไม่สมควรอะไรแล้วก็กายทวาราทีสุก็ยกทวาเรสุขมา ในทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้น เม ของกระผม อันว่ากรรมอันไม่สมควรอะไรในทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้นของกระผม แล้วก็ตุมเหหิทิฏฐปุพัง เป็นกรรมอันท่านทั้งหลายเคยเห็นแล้ว เป็นกรรมอันท่านทั้งหลายเคยเห็นแล้วเอาตุมเหหิอันนวิตาในทิฏฐขีด เป็นกรรมอันท่านเคยเห็นแล้วแล้วก็ใส่โหติคุมผ้ากร โหติย่อมเป็นแล้วก็อปิอปินุโขข้างหน้า บ้างหรือหนอ อปิบ้างหรือหนออปิศัพท์ตัวนี้ก็ใช้ในของปุจชนะถะอปิศัพท์ ปิอปินุสองศัพท์ปุจชนะถะ บ้างหรือหนอ ย่อมเป็นบ้างหรือหนออีกครั้งหนึ่งชื่ออันว่ากรรมมาไม่สมควรอะไรในทวารทั้งหลายมีกายทวารเป็นต้นของกระผมเป็นกรรมอันท่านทั้งหลายเคยเห็นแล้วย่อมเป็นบ้างหรือหนอ อย่างนี้ มาอนุมหาเถรว่าพระอันนี้ใครเนี่ย มหาเถรว่าพระมหาเถระอาหะกล่าวแล้ววิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ ตั้งกรรมามกรรมนั้น นาทิตะปุพัง เป็นกรรมมาเป็นกรรมอันเราไม่เคยเห็นแล้ว ก็คือยกข้างบนมานี่แหละ แต่ยกสั้นๆเอากรรมพออันว่ากรรมนั้นแล้วก็ใส่มายามาช่วยแปล อันว่ากรรมนั้นเป็นกรรมอันเราไม่เคยเห็นแล้ว แล้วก็ใส่โหติมาคุมผ้าเพราะปุพพะคุมไม่ได้ โหติย่อมเป็นอิติดังนี้แล้วก็อนุเถโรว่าพระอนุเถระ ปุชิถามแล้วอิติว่าอัฏฐะเลขใน อัฏฐภาเวสันเตคำว่าความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ตุมเหว่าท่านทั้งหลายอโวจุถะ ได้กล่าวแล้วใส่ตุมเหเข้ามาได้กล่าวแล้ว ธรรมกติกัง กะพระธรรมกถึก อาว่าท่านทั้งหลายได้กล่าวแล้วจะกล่าวแล้วเนี่ยเป็นตัวเปิดอิตินะแต่ผมแปล ธรรมกติกังออกไปก่อนด้วย อาว่าท่านทั้งหลายได้กล่าวแล้วกะพระธรรมกถึกอิติว่า ตวาว่าท่านมากาสิอย่าได้กระทำแล้วสัมโภคังซึ่งการคบหา เอเตนะอนุเทเรนะสถิงกับด้วยพานุเถระนั่น อิติไปก่อนดังนี้ แล้วก็ค่อยแปลกัสมากัสมาเพื่ออะไร แล้วก็อิติดังนี้ อิติ ตัวแรกปิดเสร็จก็กัสมาขึ้น พอกัสมาขึ้นก็อิติ ตัวท้ายปิด ดังนี้เพื่ออะไรดังนี้ อันนี้ก็พูดต่อมหาเถรว่าพระมหาเถระ กล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ อาหารว่าเราก็เทมิย่ำกล่าวเอวังอย่างนี้นะหาไม่ได้ กิระได้ยินว่าเอวังโยวัจนังขมาอันว่าคำอย่างนี้ แต่ยาอันท่านพุตังกล่าวแล้วอันตเรในระหว่างมะมะ แห่งเรา อิติดังนี้ก็เป็นประโยคกรรมวาจกเอวัง เป็นวิเศษณะของวัจนังเป็นตัวประธานเป็นกรรมวาจกได้ยินว่าอันว่าคำอย่างนี้อันท่านกล่าวแล้วในระหว่างแห่งเรา ดังนี้ ต่อมา อนุเถโรว่าพานุเถระ กล่าวแล้ววิติว่าดูอารัปณะข้างใน ถ้าเป็นพันเตก็ใส่อนุเถระมาเป็นคน อนุพานุเถระกล่าวแล้ววิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอหังปิแม้นว่ากับผมณวัฏามิย่อมไม่กล่าวอิติดังนี้ตัดสมิงกเนในขณะนั้นเตเถราอนุปเถระทั้งหลายเหล่านั้น ยัตวารู้แล้ว อิติว่า เอวังวัจนังอันว่าคำอย่างนี้ แล้วก็เตนะธรรมกติเกนะอัมเหพินทิตุกาเมนะอุตัง เป็นคำอันพระธรรมกถึกนั้น ผู้ใคร่เพื่ออันทำลายซึ่งเราทั้งหลายกล่าวแล้วจะเป็น อันว่าคำอย่างนี้ เป็นคำ อันพระธรรมกถึกนั้นผู้ใคร่เพื่ออันทำลายซึ่งเราทั้งหลายกล่าวแล้วจะเป็นดังนี้ คือเตนะก็ดีพินทิตุกรรมเมนะก็ดีเป็นวิสนะของธรรมกติเกนะธรรมกติเกนะก็เป็นอนะวิตาใน อุตังอุตังก็เป็นวิกตาในภูสติดังนี้ เทสยิงสุแสดงแล้วอาจจะยังซึ่งโทษอันล่วงไปแล้วอัญญมันยังกะกันและกันเตเถรานุปเถระทั้งหลายเหล่านั้นรบันตาไม่ได้อยู่จิตตสาทางซึ่งความสบายแห่งจิตวสสตังตลอดร้อยแห่งปี สมัคคาเป็นผู้พร้อมเพียงกันหุตวาเป็นตามที่ประสังในวันนั้น แล้วก็วัตวากล่าวแล้วอิติว่ามายังอมรทั้งหลายอายามะจงมา อานำหน้าจะไปก็เป็นมาเอาเราทั้งหลายจงมา มายังเราทั้งหลายนิกันทิสามะจากคร่าออกตังธรรมกติกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้นตโตวิหาราจากวิหารนั้น อิติตรงนี้ ปักกมิตวาหลีกไปแล้วอัคมังสูงได้อัคมังสุได้ไปแล้วตังวิหารังสุวิหารนั้นอนุเพนะตามลำดับธรรมคติโกปิแม้ว่าพระธรรมกถึกเถเรทิสวาเห็นแล้วซึ่งพระเถระทั้งหลายอุปคันชิเข้าไปหาแล้ว ปฏิเหตุงเพื่อรับเฉพาะปตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรเถรานุปเถระทั้งหลายปาลิงสุ ดีแล้วอัจรังซึ่งนิ้วมือยาปนะสายขมายาปนะเหตุกังมีให้รู้ว่า ระวังอันว่าท่าน ยุตตรูโปเป็นผู้มีรูปอันควรแล้ว วัสิตุงเพื่ออันอยู่อิมัสมิงวิหาเรในวิหานี้แล้วก็อาสิกุมภาก่อนอาสิย่อมเป็น นะหาไม่ได้ อิติดังนี้เป็นเหตุ อย่าปนะเหตุกลางอย่าลืมดังนี้เป็นเหตุ โสธรรมกติโกนพระธรรมถึกนั้นอสักตนโตไม่อาจอยู่สันถาตรงเพื่ออันดำรงอยู่ นิกมิตวาออกไปแล้วปรายิหนีไปแล้วตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเที่ยวนี่ก็เอวะสัพอวะธารณะกับตาวะตาวะเป็นกาลัสมีในปรายิ ออกแล้วหนีไปแล้วในขณะนั้นนั่นเที่ยวอัฏฐะครั้งนั้น สมณธรรมว่าสมณธรรมกเต อันว่าสมณธรรมกโตก็โยกพระธรรมกติเกนะมาอันว่าธรรมถึกนั้นกระทำแล้ววีสวัส สะสานิ สิ้นพันแห่งปี20ทั้งหลายก็คือ 20,000 ปีนั่นแหละ อันว่าสมณธรรมอันพระธรรมกถึกกระทำแล้วสิ้นพันแห่งปี20ทั้งหลายณอาสขิไม่ได้อาจแล้วสันถาเรตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมนางธรรมกติกังซึ่งพระธรรมกถึกนั้น ธรรมกติโกนว่าพระธรรมกถึกจะวิตวาเคลื่อนแล้วตโตอัตภาวะโตจากอัตภาพนั้น นิปโตมันเกิดแล้วอเวจิมหิในนรกชื่อว่าอเวจีปจิตวาไม่แล้วเอกังพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรหนึ่ง แล้วก็อนุโพติเสวยอยู่ทุกขังซึ่งทุกอัตภาเวนะด้วยทั้งอัตภาพ ตัวยายพัดตัวไหนแปลว่าด้วยทั้งนั่นคืออิถัมภูตะในกิริยา ถ้าแปลว่ามีก็อิถัมภูตะในตัวนาม เสวยอยู่ซึ่งทุกด้วยทั้งอัตภาพมีประการข้าพเจ้ากล่าวแล้วคิจกูเตที่ภูเขาคิจกูฏอิธานิในการนี้ และอิติตาบอดตรงนี้ที่เขาเล่าเรื่องในอดีตอิติดังนี้ สถานะพระสักดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอุปกรรมังซึ่งกรรมในการก่อนตัสสะ เปตัสสะของเปตนั้นอีทางนี้ วัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ภิกขุนานามะ นี่พระพุทธภามเป็นเกียรติภาคนี่คือภาวะ ชื่ออันภิกษุชื่ออันภิกษุ อุปสันตรูเปนะเป็นผู้มีรูปอันเข้าไปสงบแล้ว กายาทีหิ ทวาเรหิ โดยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้น ภวิตพังคือเป็น อิติตรงนี้ ชื่ออันภิกษุเป็นผู้มีรูปอันเข้าไปสงบแล้วโดยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้นพึงเป็นดังนี้อะฮะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ว่า อันนี้ก็ใส่ปุคโลมาเป็นตัวประธานตัวเดียวพอ ปุคโลว่าบุคคลนี่ วาจานุรักขี พระไวยะ จะ เป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติ เป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติพึงเป็นด้วย มนสาสัง มนสาสุสังวุโต ก็เป็นพวยะ จะ เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดี โดยใจ เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีโดยใจพึงเป็นด้วย แล้วก็กายเยนะอกุศลังนะกยิราจะ ไม่พึงกระทำซึ่งอกุศลด้วยกายด้วย ฉะนั้นมีกริยากุมภาค3ตัวคือพวยะ2ตัวกับกยิราที่มีอยู่จะ3ศัพท์นี้คือจะที่ควบภาค อรบุคคลเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติพึงเป็นด้วย เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีโดยใจพึงเป็นด้วยเป็นไม่พึงกระทำซึ่ง อกุศลด้วยกายด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นประธานมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง บุคคลว่าบุคคล แล้วก็เอเต ตโยกมะปะเถ ยังกำบททั้งหลายสามเหล่านั้นแล้วก็วิโสทเยพึงให้หมดจดวิเศษ เป็นเหตุกัด วิบทหน้าไอ้คำไปวิบทหน้าสุรธาตุ นัยปัจจัยของเหตุกัดแล้วก็อายะของสัตมิพัฒน์ลยะเหลือแต่เอ ปัจจัยที่เรื่องนะกลบนะก็เหลือแต่ยอยักษ์เอาเอมาใส่ก็เป็นวิโสทเย ยังกำบททั้งหลายสามเหล่านั้นพึงให้หมดจดวิเศษด้วยเขาไปให้มึงพึงให้หมดจดวิเศษไม่มีคำว่าด้วย ต่อมา ก็ขึ้นประธานมาอีก แต่ว่ามันคือประโยคที่มีปัญหา ฉะนั้นตัวนี้ถ้าเราดูรูปของกิริยาเนี่ย มันอาจจะเป็นเหตุกัตตวจกฉะนั้นเราควรจะแปลเป็นเหตุกัตตวจกก็คือบุคคลว่าบุคคล ฉะนั้นเมื่อเป็นเหตุกัตตวจกอะ เราก็ไอ้มัคคังตัวเนี้ยตัวนี้แยกเป็นมัคคังนะครับ มัคคัง มัคคัง กับอิ สิ เป็นศัพท์สนธิไปแล้ว จากนั้นเราก็ ยังตนหรือยังจิตก็ได้อะ ใส่ยังจิตก็แล้วกันหรือยังตนอัตนังแล้วกัน คือจะเอาตนและจิตก็ได้ เอาที่ชอบใจ ปุคโลนะบุคคลยังอัตนังยังตน อาราธเยพึงให้ยินดีพึงให้ยินดี หรือพึงให้ยินดีทั่วนี่ มัคคังซึ่งหนทางอิสิปเวทิตัง อันฤาษีประกาศแล้ว อ่านว่าบุคคลยังตนพึงให้ยินดีซึ่งหนทางอันฤาษีประกาศแล้วแล้วก็อิติดังนี้ ก็ ศัพท์มันมีรูปเป็นเหตุกัดเพราะมันลงในยะปัจจัย ต่อมา อธิว่าเนื้อความตัสสะคาถาวัจนสะแห่งคำเป็นพระคาถานั้น อิติว่า อันนี้ก็ขึ้นประธานมาตัวเดียวเหมือนเดิมบุคคลว่า บุคคล แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันไม่สมบูรณ์อีกแล้ว แล้วก็ใส่ภวยะ จะเหมือนในคาถามา วาจานุรขี หนูคำว่าชื่อว่ามาเพราะเราจะเรียกว่าเพราะชื่อว่าเป็นผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติ เพราะอันเว้นวัชเนนะเพราะอันเว้น วจีจตุนังวจีทุจริตานังซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายสี่ แล้วก็พึงเป็น ด้วย แล้วก็ มนสาสังวุโต มนสาสุถุสังวุโต เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีโดยใจ สุถุตัวนี้แปลว่า ด้วยดีแต่มันเป็นศัพท์นิบาตนะครับเวลาถ้ามันก็เป็นกิริยาวิเศษณะในสังอุโต เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีโดยใจ เพราะ อัน ไม่ยังอันนี้ก็โยกอะไรมโนทุจริต อันนี้ก็โยกวจีทุจริตมาแล้วอันนี้ก็เป็นมโนทุจริตมาให้เขา มโนทุจริ ตานัง เพราะอันไม่ยังมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นให้เกิดขึ้นแล้วก็ พึงเป็นด้วย ตัวนี้มันเป็นฉัตถิวิภัตแต่เราแปลว่ายังเราเรียกว่าฉัตถิกาลิตกรรมะ อันนี้มันเป็นฉัตถิวิภัตแต่แปลว่าซึ่งเราเรียกว่าฉัตถิกรรมะดูดีๆนะ เพราะอันเว้นซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายมีสี่ ส่วนนี้คือเพราะอันยังมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็พึงเป็นด้วย อันสุดท้าย นักกีฬาไม่พึงกระทำอกุศลังซึ่งอกุศล ขออภัย แปลอันตปัจจัยก่อนปัชชะมาปะ ชะหันโต เมื่อละ ปานาติปาตาทโย อันนี้ศัพท์ก็ต้องโยก ตัวนามขึ้นมาอีกก็อาจจะโยกเจตนา ธรรมี เห็นไหมศัพท์ธรรมะเยอะเหลือเกิน เมื่อทรงละซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้น ชื่อว่าไม่พึงกระทำซึ่งกุศลด้วยกาย ด้วย ฉะนั้นประธานตัวเดียวพออ่านว่าบุคคลชื่อว่าผู้ตามรักษาซึ่งวาจาโดยปกติเพราะอันเว้นซึ่งวจีทุจริตทั้งหลายสี่พึงเป็นด้วย ชื่อว่าเป็นผู้สำรวมแล้วด้วยดีด้วยใจเพราะอันไม่ยังมโนทุจริตทั้งหลายมีอภิชฌาเป็นต้นให้เกิดขึ้นด้วยให้เกิดขึ้นพึงเป็นด้วย เมื่อละซึ่งเจตนาธรรมทั้งหลายมีปาณาติบาตเป็นต้น ชื่อว่าไม่พึงกระทำซึ่งอกุศลด้วยกายด้วย ที่มนุนชื่อว่าเพราะนาแปลว่าเพราะมีสองอัน ส่วนอันสุดท้ายข้างหน้าเป็นอันตมนัสปัจจัยข้างหลังเป็นอัขยาตหนุนชื่อว่ามาตรงหน้ากริยาขยาตชื่อไม่พึงกระทำแต่ไม่มีชื่อเรียกทางสัมพันธ์หนุนมาแปลเฉยๆต่อมาอุปรณบุคคล เอเตตโยกัมมะปะเถยังกำหนดทั้งหลายสามเหล่านั้น แล้วก็วิโสทเยพึงให้หมดจดวิเศษ เอวังอย่างนี้ ก็เป็นเหตุกัด ที่ ก็ อุปรณว่าบุคคลแล้วก็วิโสเทนโตหนุนตโยเอเตตโยกัมมะปะเถนี่ขึ้นมายังกำหนดทั้งหลายสามเหล่านั้นให้หมดจดวิเศษอยู่เอวังอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ก็ หนุน อัตตานังมายังตนชื่อว่ายังตน ชื่อว่ายังตนอาราธยะพึงให้ ยินดีเพราะข้างล่างเขาแก้เป็นในปัจจัยของเหตุกัดแล้วเห็นไหม ข้างบนเป็นนัยยะ ยังตนชื่อว่าพึงให้ยินดี อะไร มัคคังซึ่งหนทาง อัฏฐังคิกังอันมีองค์ แปด แล้วก็ อิสีหิอันฤาษีทั้งหลาย พุทธาทีหิมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น เอสเกหิผู้แสวงหา ศีลขันธาทีนังคุณานังซึ่งคนทั้งหลายมีกองแห่งศีลเป็นต้น ประเวทิตังประกาศแล้ว คือเราจะไม่ต้องแปลคำว่าคือว่าอะไรอยู่ตรงนี้อีกนะมันวุ่นวายสับสน ไม่ต้องมีคือเหมือนในหนังสือ คือแปลจากข้างหลังมาเลยอันฤาษีทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นผู้แสวงหาซึ่งคุณทั้งหลายใส่คุณานังมา แต่ว่าไอ้คุณานังตัวเนี้ยมันเป็นจติพัฒน์มันเข้ากับเอสเกหิซึ่งเป็นนวปัจจัยมันหักเป็นจติเป็น อุตกรรมเป็นกรรมได้เรียกว่าจติกรรมะ อีกครั้งหนึ่ง ก็อันว่าบุคคลยังกำหนดทั้งหลายสามเหล่านั้นให้หมดจดวิเศษอยู่อย่างนี้ ชื่อว่ายังตนพึงให้ยินดีซึ่งหนทางมีองค์แปด อันตัวแรกจากวิเศษณะอันฤาษีทั้งหลาย มีพระเจ้าเป็นต้นผู้แสวงหาซึ่งคุณทั้งหลายมีกองแห่งศีลเป็นต้น ประกาศแล้วแล้วก็จบดังนี้ อันบัณฑิตพึงทราบ มีสงสัยตรงไหนไหมครับ ไม่มีเลย